รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Sun and Star อุปกรณ์แคมปิ้งสัญชาติไทย
หาคนที่แบบอยากคุยกับเราด้วยนะครับพี่ไอ
ใช่ ต้องบอกว่า
พี่พี่แล้วพี่อยากคุยกับผมใช่ไหม
ต้องบอกว่า
<laughs>
เจอกันแล้ว
แล้วก็ประโยคสั้น
<laughs> เลย
ๆว่าดื่มกาแฟกันสักแก้วไหมครับ
อา
อ่า
ก็เป็นทุกอย่าง
อ่า
สำหรับ Baan DeMonte
ครับผม
แล้วก็อำแดงคาเฟ่ครับ
อื
อ๋
ครับครับ
ม
อ
การแคมปิ้งนะฮะ
ใช
ครับผม อืม
่
สวนผึ้งเนี่ยเป็นจุดแคมปิ้งของเอ่อปลายทางของนักแคมปิ้งค่อนข้างเยอะเราลองเอาบ้านอะมาแชร์กันไหม
ครับ สร้างมูลค่า
อืม
ก็ก็อาจจะไม่ได้คิดถึงเชิงธุรกิจขนาดนั้นพี่
ครับผม
ก็อาจจะเป็นลักษณะแบ่งแชร์จงใจเลยครับพี่ออกแบบบ้านทุกหลังมาให้เป็นเอ่อมีมุมถ่ายรูปมีมุม corner สำหรับตัวเองที่สามารถจะ
ครับผม ครับผมครับ
อืม
enjoy ได้เนี่ยแหละเนี่ยแหละที่เสน่ห์แคมปิ้งล่ะ
ครับผมงั้นน่ะ
อา
อ๋อเหรอ สกปรกว่ะ
ใช่ ไม่
สกปรกเนี่ย
ไม่
<laughs>
เป็นอีกเสน่ห์หนึ่งของกาแฟเนาะ
เนาะ ใช่ใช่ใช่
ทำให้มี topic เรื่องในการคุยกันสวัสดีคร
ใช่ สวัสดี
สวัสดีค่
ับสวัสดี
ครับสวัสดีคร
ะ
ครับสวัสัดี
สวัสดี
บครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ไอครับ
ยังคงเมตตาต่อเรา
อืม
เอ่อ ไม่ไล่
ไม่ไปไหน
ไม่ไล่เก็บเต็นท์กลับไป
ไม่ไล่ให้เราเก็บเต็นท์
มามามา
ไม่ไม่ไม่
ถ้าเก็บนี่แบบปาดเหงื่อนิดหนึ่ง
ปาดเหงื่อนิดนึง
<chuckles>
ใช่ ก็ เพราะว่ากว่าจะกาง
ครับ
โอ้โฮ
สนุกมาก <laughs> ออกกำลังกาย
คือได้ออกกำลังกายไง
แต่แต่การกางเต็นท์ถ้ากางคนเดียวก็เหนื่อยมากนะ
เหนื่อยเหนื่อย
เออแต่ส่วนมากก็ไม่หรอกคนที่ไปเต็นท์คนที่
เหนื่อย
เดี๋ยวก่อน
ไปชาวแคมป์นี่ก็
สองคนก็เหนื่อย
อ๋อสองคน
เต็นท์อันเนี้ย สองคนก็เหนื่อย <laughs>
<laughs> ครับ <laughs> ใช่
เรียกสิ
ก็พบกับเราได้ครับ รายการสวัสดีครับ ทางเพจไอสารดี เก้าสิบเก้า ก็จะชวนกันดื่มกาแฟ คุยกัน
อ
ครับครับ
แล้วก็แลกเปลี่ยนกัน
ืม
เรื่องดีเรื่องไม่ดีก็คุยกันได้
เอาเอาเรื่องดีอะ
นะครับเอาเรื่องดีแล้วกันนะอ่า
เอาแต่เรื่องดีแล้วกันนะอาก็จะ
แล้ววันนี้เราก็ยังอยู่กับแขกรับเชิญเหมือน
ค่ะ
ครับ
เดิม
คุณเบิร์ต
น้องเบิร์ด
อ่า
ค่ะ
ครับ
น้องเบิร์ตนะ
น้องเบิร์ตนะคะ
ครับ
แล้วก็
ใช่
เช่นเคยค่ะ คนที่อยู่กับเราอยู่ตลอดก็คือนี่ Sun and Star นะ
โอ้โหต้อง
อ่า
อุปกรณ์แคมปิงสัญชาติ
ขอบพระคุณเลย
ใช่
ไทยเลยค่ะ
ใช่
ใช่
ใช่ ก็อย่างที่เห็นก็เป็นเก้าอี้ โลแชร์นั่งสบายๆเนาะ
ใช่แล้วเท่ด้วยครับ
เท่นะ
อืม
ดีไซน์ออกมาได้สวย
แข็งแรงอะ
และเท่
เข้าไปดูในเพจได้ครับ อยากหาอุปกรณ์แคมป์ค่อยๆขยับทีละชิ้นครับ
อืม
เพราะมันจบยากครับ ค่อยๆสะสมไปครับ <laughs>
แต่แต่ถ้าเป็นแต่ถ้าเป็นนักแคมปิ้งตัวจริงนะพี่
ครับผม
ควรจะต้องมี
ครับผม
เขาสะสมกันเลยล่ะ
อ่า
เนาะ ควร
<laughs> ใช่
นี่นี่นี่นะครับ
ต้องมีนะ
ใช่
อีก อีกทางหนึ่ง
ครับครับ
ถ้าคุณถึงตรงนั้นแล้วก็ เมสเซจมาคุยกันได้ <laughs> เราจะขอการแนะนำด้วยครับคำแนะนำด้วย
อ่ะ อีกส่วนหนึ่งซึ่งเราจะขาดไม่ได้ก็คือเราชวนกันมาจิบกาแฟชวนคุยกันนะคะ ต้องขอบคุณค่ะ โรงกาแฟคั่วละมุนนะคะ ซึ่งคั่วแล้วหอมมาก
อ่าหอ
อ่
ตอนนี้
มมากครับหอมมาก
คือต้มเสร็จแล้วด้วยเดี๋ยวลองให้ชิมให้ชิม
า อ่ะมามาอ่ะอ่ะอ่ะโอ้โหมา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 
ได้
นี่
อืม
แล้วได้ทานแล้ว
นั่นอ่ะ พี่ไอ
ลองชิมดูฝีมือไอ
ครับ
โอเค โอ้โห
สีดี
อื้อหือสีโอเลยนะ
มีมีกล้องกิ้งกิ้ง
สีดีสีดี
อ๋อ
โอเค
เฮ้ยสีแบบว่า
โอเค อ่ะขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตขออนุญาตถอดแมสแป๊บนึงครับ
อ่า ครับผม ก็เป็น โอ้โหแบบ
อืมกลิ่นดีอ่ะ
มันมันยิ่งยิ่งถ้าได้ยิ่งได้อยู่ในบรรยากาศอย่างนี้นะ
โอ้ย
อยู่ในบรรยากาศที่แบบสนามหญ้าภูเขามีเต็นท์มีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มันก็รู้สึก
โอมาโอมา
เป็นไงครับ
เอาจริง เอาจริงๆได้เลย
ดีพี่
เอาจริงเลย
โอเคผมว่า
ใช่ไหม
ผมว่าไม่ที่พี่ไอคั่วเนี่ยไม่เข้มเกินไปผมว่าโอเคเลยผม
กำลังดีใช่ไหมสำหรับ
อ่าใช่ใช่ใช่
ชอบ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 ผมรู้สึกแบบเขาเรียกว่าอะไรสดชื่นขึ้นนะ
นะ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 
อืม
อืมอืม
เฮ้ยกาแฟดีมากอ่ะ
อืม
ครับผม
โดยเฉพาะคนคั่วนี่ดีมาก พูดเลย
โอเค
คนคั่วดีมาก
งั้นตัดไปอีกเรื่องหนึ่ง
ไม่ค่อยเลย
งั้นตัดไปอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> สัปดาห์ที่แล้วเราก็คุยกันไปถึงเรื่องของ Baan DeMonte กับครอบครัวกับสิ่งที่เบิร์ตรัก จนกระทั่งเกิดเป็นธุรกิจ
ครับ
ที่จะมัน balance ชีวิตที่จะอยู่ได้นะฮะ
ใช่ครับ
ก็เลยมันก็ไปของมันได้เดินทางไปจนกระทั่งเจอโควิดในรอบปัจจุบัน
อืม อ่าครับ
ใช่
ครับ
เราทิ้งไว้ว่าวิกฤต ก็จะสร้างโอกาส
ก็หลังจากที่ทำ Baan DeMonte เสร็จปุ๊บก็พอช่วงที่ผู้คนซบเซาใช่ไหมครับไม่กล้าออกมาใช้ชีวิตนอกบ้านก็ก็เลยนั่งคุยกับแฟนว่า
ครับ
เอ๊ะอยากทำร้านกาแฟเล็กๆเป็นคาเฟ่เล็กๆครับนั่นคือจุดเริ่มต้นเลย
ครับ ว้าวอา ครับ
แล้วก็ก็ลองมาคิดกันว่าอยากทำแบบไหนยังไงบ้างเนี่ยครับก็เลยเป็นที่มาของจังหวะนั้นคนไม่มาคนไม่ออกเที่ยวกันก็เลยตกลงใจสร้างคาเฟ่เพิ่มอีกหนึ่งเพื่อให้พื้นที่มันมันครบถ้วนเงี้ยครับ
ครับ อือฮึ
ครับ
คือสร้างในขณะที่
ใช่
เป็นช่วงสถานการณ์ที่คนไม่ออกเดินทางด้วย
ใช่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 
เออ แต่ก็สร้าง เออ อันเนี้ย
ใช่แต่แต่ถ้าแต่ถ้าเราแต่ถ้าเราสร้างตอนที่มีคนมาใช้พื้นที่เราอะเรารู้สึกเราเขาเรียกว่าเกรงใจใช่ไหมพี่
อันเนี้ยแปลก ไม่ทัน
ใช่ครับ
มี
อืม
เวลาก่อสร้างก็มีเสียงมีอะไรอย่างเงี้ยมีฝุ่นมีอะไร
อืม ๆ
อ
อย่างเงี้ยก็เลย
ื
โอเคจังหวะนี้แหละเหมาะสมที่สุดละก็สร้างเลย
ม
อือฮึครับ
ครับ ก็เลยเป็นอำแดง
ก็สร้างสร้างรอไว้เลยพอทุกอย่างคลี่คลายเปิดปุ๊บ ก็มาใช้บริการได้เลย
ใช่ใช่ใช่
ตอนนั้นคิดไงครับ
ตอนนั้นคิดไงใช่ไหมพี่
คิดว่าสร้างแล้วเดี๋ยวคนมา สร้าง
ไม่คิดเลยครับ
ไม่เลย
ครับไม่คิดเหมือนเดิมครับพี่คิดบนพื้นฐานที่
ครับ ไม่คิดเหมือนเดิมชอบจัง <chuckles>
อยาก ครับ ครับไม่คิดไม่คิดเหมือนเดิมเลยครับก็อยากสร้างคาเฟ่เล็กๆนะครับพอแล้วก็
ครับ อือฮึ
สุดท้ายก็เนี่ยเป็นอำแดง ผมไม่รู้มันมันเล็กหรือมันใหญ่แค่ไหนแต่ถ้าเปรียบเทียบกับปริมาณของคนที่มาแวะเวียนมาเยี่ยมเราต้องบอกว่าเราโชคดีเหมือนเดิมครับเราโชคดีมากที่เขาเอ็นดูเรา
ครับ ครับ อืม ครับ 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 ครับผม
ครับ แล้วก็เราก็เองก็จะพยายามตอบแทน
ครับ
ในสิ่งที่เราต้องตอบแทนลูกค้าให้ได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นรสชาติกาแฟ
ครับ ครับ
รสชาติของเค้ก
ครับ
และโดยเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ ผมจะมาเป็นคนเช็ดโต๊ะให้กับทุกคนครับ
เซอร์วิซ
จะเห็น
แล้วก็คอยคอยฉีดสเปรย์ทำความสะอาด
ครับผม อา คอยตะโกนตั้งแต่ลูกค้าจอดชะลอ
ว่า
<laughs>
ดู
ใช่
โบกรถผมก็เอาครับ
ยังไม่มั่นใจว่าจะเข้ามาดื่มหรือเปล่า
<laughs> โบกไว้ก่อน
แต่เจ้าของเสียงดัง จอดดีกว่าเกรงใจ
อันนี้คือ อันนี้เป็นคาแรกเตอร์ที่พี่ชอบมากนะเบิร์ด
<laughs> ครับ
คือ
ครับ
ครั้งแรกที่รู้จักผู้ชายคนนี้คือ
อา
ครับ
เฮ้ย พี่ เออ เชิญครับพี่ เป็นไงครับ
ใช่ๆใช่
เออ ตรงนี้นะครับ
ครับ
คือมัน
ๆใช่
ครับ
เหมือนแบบเป็นคนที่
ๆ
willing ที่อยากจะ
ใช่
ให้ผู้คนมา
ครับ
ซึ่งก็ไม่ได้คิดว่าเป็นเจ้าของอะเนาะ
หา ตอนแรกไม่ได้
เราไม่คิดอาก็อา
<laughs> ไม่เหมือนนะพี่จริงๆผมก็ไม่เหมือนเจ้าของอยู่แล้วพี่
เหรอ <laughs>
เออ แต่คืออันนี้แหละเป็น
ครับครับ
ได้
เป็น เป็นคาแรกเตอร์ที่ ที่ดีมาก ๆ สำหรับคนที่ทำ
ครับ
ครับ
ทำงานเรื่องของการบริการแบบนี้
ครับ
อืม ครับ สำหรับผม ผมแค่รู้สึกว่าผมทำแล้ว ผมโอเค ผมสนุก
อือฮึ
ผมสนุก ผมได้เดินไปทุกที่ที่ลูกค้าเอามือไปสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นประตู
อืม ๆครับ
อืม
เก้าอี้ มุมถ่ายรูป
อืม
ผม ผมคิดว่าผม ผมทำไปบนพื้นฐานที่ผมไม่ได้คิดอะไรเลย
อือฮึ
อืม
ผมรู้สึกว่าผมอยากเดินไปเช็ด
แล้ว แล้วมันก็ปลอดภัยสำหรับทุกคนอำแดง
ครับ ครับ
หลายคนได้ยินคำว่าอำแดงอำแดง
ขออนุญาตครับ
อืม
ซึ่งมันเป็นตัวอาคารแห่งร้านกาแฟคาเฟ อำแดงคาเฟเนี่ย
ครับ
มันสะดุดมาก มันแบบมันเด่นโดดเด่นมาก
อืม
เบิร์ดใส่อะไรในความเป็นอำแดงอะครับ
อืม อำแดงก็ตอนแรกเบื้องต้นน่ะก็คิดกันคอนเซปต์ว่า เอ๊ะจะทำเป็นแบบสไตล์ไหน
ครับผม
นะครับ แล้วผมก็แค่รู้สึกว่าเวลาคนเวลานักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่สวนผึ้งนะครับ ทุกคนก็จะนึกเลยขึ้นไปด้านบนเลยของสวนผึ้ง
อือ ๆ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 
เนื่องจากว่าของเรายังยังไม่ถึงสวนผึ้งดี
ครับผม
นะครับ ก็เอ๊ะเราจะทำยังไงนะ พื้นที่ของเราไม่ได้มีศักยภาพในการดึงดูดเรื่องวิวทิวทัศน์มากขนาดนั้น
ครับ
เอ๊ะโอเค ก็เลยมาจบที่ว่าเราต้องมีอาคารหนึ่งอาคารที่
หาจุดเด่น หาอะไรที่มันเด่นกว่ากว่าแลนด์มาร์กที่มัน
ใช่หาหาจุดเด่นให้
มันโด่งดัง
ให้กับอาคารนี้ใช่
ครับผม
ว่าเขียวๆมาลูกค้าขับรถจากแยกสวนผึ้งมาหาเราเนี่ยเขียวๆมาเลย
ครับ ครับผม ครับ
โอ้ขับมาห้าหกโลเขียวๆมา แล้วอยู่ดีมาเจออาคารที่มันเป็นสีที่โดดเด่น
สีแดงครับผม
ครับ สีที่โดดเด่น
ไม่เห็นก็ไม่ ไม่รู้จะว่าไงแล้วล่ะ มันต้องเห็น
<laughs> ครับครับเพราะแดงจริงครับแดงมากๆ
ต้องเห็นต้องแดงจริง แดง ใส่อะไรไปครับ
ใช่
ให้มันดูเป็นอำแดง
โอเค
ในสไตล์เบิร์ด
ก็หนึ่งก็ต้องคล้องจองกันเออต้องต้องสอดคล้องกันกับสมัยเด็กๆเราได้ดูหนังเรื่องอะไรครับพี่อำแดงกับนายฤทธิ์
ครับ กับนายลิส
อำแดงเหมือน
ใช่ ใช่อำแดงเหมือน
อำแดงเหมือนกับ
โอ้โฮนั่น
นายฤทธิ์ใช่ใช่
นายฤทธิ์
อืม
อ๋อโอเคความหมายของคำว่าอำแดงสอดคล้องกับสีที่เราจะใช้
โอเค
ใช่ครับสอดคล้องกับสีที่เราจะใช้
มันเจอแล้วเจอคู่มันแมตช์กันแล้วหนึ่งข้อ
ใช่ครับได้ได้เรื่องสีจุดเด่นของอาคารแล้ว
ครับผม
อย่างนั้นแล้วภายในล่ะ ภายในอย่างนั้นเราสมควรจะต้อง ภายในให้เป็นสอดคล้องกับคำว่าอำแดงเพิ่มเติมอีกนิดนึง
อำแดง
เป็นอำอำแดงเนี่ยเป็นคำนำหน้าของผู้หญิงสมัยโบราณ
โอเคครับ
อืม
อ่าอย่างอย่างเช่นพี่ไอชื่อพี่ไอใช่ไหมครับ
อำแดง
ครับ
อ่าอำแดงไอโอเคแสดงว่าเป็นผู้หญิงสมัยในในสมัยโบราณปุ๊บ
อาย
ครับผม
เราก็เลยใส่ความวินเทจอยู่ในภายใน
อ๋อ
ทำยังไงให้คนรู้สึกว่า
ย้อน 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 Vintage อา
ใช่ย้อนยุค
อืม
ไม่ใช่ปัจจุบันแน่
ใช่ ใช่
ข้างในไม่ใช่ความเป็นปัจจุบัน Modern ไม่ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมอืม
นั่นแหละครับก็เลยเป็นที่มาของของภายในที่ออกแนวสไตล์วินเทจ
Vintage Vintage โอเคโอเค
ใช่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 
เราก็มีโอกาสเข้าไปดู
ครับ
อืม
ได้ได้ครับ
ครับ ครับ
ก็เป็นเรื่องของ Vintage ที่ที่เบิร์ดสะสมเก็บเอาไว้ก็มา
ก็ถือว่าลงตัวนะ
ใช่ครับแล้วของ
ใส่ ใช้เป็นประโยชน์มากขึ้น
ใช่ใช่ของทุกอย่างที่ตกแต่งในในอำแดงผมก็จะเก็บไว้ที่โกดังที่บ้าน
ใช่ ครับผมครับ
นะครับแล้วก็ก็เอาพวกนั้นแหละครับที่เก็บไว้มาได้ได้เวลาแล้ว
ครับ ครับ
ได้เวลามาโชว์มาโชว์
เดี๋ยวฉันย้ายมาไว้ที่นี่ครับ
อืมซึ่ง ซึ่งอำแดงไม่ใช่มีเฉพาะการดีไซน์ถ่ายรูปได้อาคารโดด
อืม
ครับ
เด่น มีเครื่องดื่ม มีขนมด้วย
ครับ
อืม
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกหน้าเรามาดูกัน
ครับ
อา
ว่ามีอะไรบ้าง
อา แต่เบรกนี้
นอกจากดื่มกาแฟอ้าว
ได้ครับ
เบรกนี้เราเรา
มาชนกันก่อน
นี่แต่แต่แต่อันนี้ต้องบอกว่าก่อนก่อนจะไปก่อนจะไปกาแฟอำแดงนี่แก้วนี้ก่อนเลยฮะ
ทิ้งท้ายด้วยกับครับผม อำแดง แก้วนี้กัน โอเคงั้น
โอเคคร
โดนมาก
เดี๋ยวเราจิบ
ับ
อะโดนมาก
กาแฟปิดเบรก
ครับ
อะ
กันไปเดี๋ยวเบรกหน้ามาเจออำแดงเขามีอะไรบ้าง
โดนครับโดน ครับคั่วละมุนครับ
ครับผม
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
ทำแท
แป
ม
ม และนี่คือหนึ่งในความตั้งใจที่ให้เกิดเป็นคาเฟ่แห่งนี้
<laughs> ครับครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ใช่ ลองโม้โอ้อวดมาหน่อยครับ มันดียังไงบ้างครับ <laughs>
โมมันดียังไงเหรอพี่ ก็ด้วยรูปแบบในความเป็นจริงก็น้ำชงต่างๆนานาเนี่ยก็คงจะไม่ได้แตกต่างเนื่องจากวิวัฒนาการของคาเฟ่ในสมัยนี้บ้านเราค่อนข้างไปไปไกลแล้ว
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าถามว่าเป็นสิ่งที่แปลกใหม่
ครับ
ในพื้นที่ชนบทไหม
ครับ
นั่นแหละผมว่าเป็นสิ่งที่ตื่นเต้น
อืม
ครับผม
ที่ผมรู้สึกว่าเราไม่อยากจะชงกาแฟแบบรูปแบบธรรมดา
ครับ
อืม
การเสิร์ฟที่ไม่ได้แยกชั้น
อะฮะ
ไม่ไม่ได้มีการตกแต่งแก้วเลยผมอยากจะทำสิ่งนี้ให้มันให้มันเกิดขึ้นในพื้นที่
ใช่ๆ อย่าเป็นแค่กาแฟ ครับผมอืม
ครับเลยแล้วอยากให้ผมใช้คำว่าอะไรดีสวนผึ้งยังเป็นพื้นที่ที่ถือว่าชนบทอยู่
อืม
ครับ
ค่ะ
ยังยังไม่ได้มี
ผมอา อา มี มีความเป็น
มีอาคารนู่นนี่นั่นเจริญอะไรมากมายนะ
ใช่ครับอา ๆครับผม ครับ
พอเราทำสิ่งนี้ขึ้นมาแล้วทำให้ผมรู้สึกว่าทำให้คนพื้นที่
ครับ
มีแหล่ง enjoy
ครับผมอ๋
ไม่ว่าจะ enjoy ทั้งทั้งด้านของตัว
อืม
อ
อาคารการถ่ายรูปหรือว่าการมาคาเฟ่แต่แต่เนี้ยจะทำให้เขา
ครับผม ครับผม
enjoy ในเรื่องของการ eating ได้ด้วย
อ
ครับผม
ครับ
ืม
อืมๆ
ก็คงคิดแบบนั้น
ก็เลย
งั้นแสดงว่าคนในพื้นที่ก็เป็นเป็นแฟนคลับเราอยู่เยอะพอสมควร
อือฮึ นี่แหละครับดีใจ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 เลย
นี่แหละพี่ไอ
ครับ
อืม
เนาะ
ดีใจมากๆครับ
ถ้า ถ้ามันอยู่ได้ ได้ด้วยในคนในพื้นที่อะ ถึง
อืม
ครับ
เราจะเป็นคนต่างถิ่นนะมาแ
ครับ
ใช่
ต่เรามาทำให้เขารู้สึกไว้เนื้อเชื่อใจ
อืม
ครับครับ
ต่อให้วิกฤตอะไรก็แล้วแต่นักท่องเที่ยวไม่มี แต่คนในพื้นที่อะ
แต่คนในพื้นที่ยัง
อย่างอย่างน้อย
ครับ
สนับสนุนได้
เป็นปากเป็นท้องให้เขาได้ ไม่เป็นอาหาร
อืม
เป็น เป็นของเสพทางใจให้เขาได้
ใช่ครับ
แล้วเราเราก็พิถีพิถัน
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
กับมัน
ใช่ครับ
เนี่ยเป็นเรื่องที่แบบ ธุรกิจก็จะ
เหมือนเหมือนเราโอเคอันนี้อ่าอันนี้ของ
อยู่ได้ ที่นี่ทั้งทั้งร้อนทั้งเย็นก็จะมีใช่ไหมครับ
ของพี่ไอ
ขอบคุณค่ะ
มีครับมีครับใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
มีขนมด้วย ใช่ไหมครับ ออกไปพี่เราดูขนม ขนมก็น่ารัก
ครับ <laughs>
โอ้โฮ ขนมเค้กนี่
อ่านะ ใช่ใช่ ถามพิกัดหน่อยครับพี่เบิร์ต
ครับโอเคตรงนี้นะฮะจะเป็นเขาเรียกว่าหมู่บ้านดงชะนี
ดงชะนี
นะครับดง
ดง
อ่ะ
ชะนี
ชะนี
ว้าว
ไม่ไม่ <laughs> ชะนีหลายแบบพี่
อาชะนี
<laughs> อ่าดงชะนีอย่างนั้น
ชอาสัตว์สัตว์เลี้ยง อ่าสัตว์สัตว์
นั่นแหละครับ
โอเคครับ
ก็คือถ้าวิธีการมามาง่ายๆครับถ้าลูกค้ามาจากราชบุรี
ครับ
ค่ะ
ครับผม
วิ่งมุ่งหน้าสวนผึ้ง
ครับผม
นะครับเจอไปรษณีย์สวนผึ้ง
ครับผม
อืม
เลี้ยวขวาเลยครับจากไปรษณีย์หรือสวนผึ้งเลี้ยวขวามาประมาณห้าถึงหก
อ๋อ ครับ
กิโล
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าลูกค้าไปเที่ยวข้างบนของสวนผึ้งมาแล้ว
อืม
ครับผม
เลยสวนผึ้งไปแล้วและจะทำการมาที่อำแดงคาเฟ่
ครับ
ก็มาถึงแยกไปรษณีย์เหมือนเดิมไ
ครับผม
อืม
ปรษณีย์สวนผึ้งเหมือนเดิมและเลี้ยวซ้ายเพื่อมุ่งหน้าไปทาง
ครับ ครับ อ๋อ
กาญจนบุรีเหมือนเป็นทางผ่านที่จะไปเที่ยวต่อที่เมืองกาญได้
อ๋อ
อืม ก็แวะตรงนี้สักนิดหนึ่ง
หรือไม่ก็ปักหมุดเดี๋ยวนี้
ได้ครับ
อา
อำแดง
ใช่ครับง่ายแล้วครับจีพี
ขึ้นปุ๊บเลยใช่ใช่
เอสง่ายที่สุด ใช่
ครับ
นั่นแหละครับผมว่าอากาศที่นี่ก็ไม่ขี้เหร่
ไม่ขี้เหร่
นะ
อืม
ครับครับใกล้ๆกรุงอำแดงก็
ไม่ขี้เหร่ ครับ
ก็เป็นเรื่องของ ของคาเฟ่ที่แบบมีความตั้งใจ แล้วก็มีเครื่องดื่มที่แบบพิถีพิถัน
ค่ะ
เดิมทีก็คิดภายใต้คนในชุมชนด้วยซ้ำ
ครับ
อยากให้ได้กินอะไรที่ ที่มีความพิเศษ
อืมคือสวยๆ
ครับ
งาม ๆเท่านั้น
ใช่ใช่
ที่
เอง
ใช่
ภูมิใจน้องๆสตาฟเรา
ครับผม
เจ็ดแปดคนนี้นะครับ
ก็คนในพื้นที่
ก็คือเป็นคนในพื้นที่ครับ
ครับผมอืม
แล้ว สิ่งที่เราเซอร์ไพรส์เหนือความคาดหมายก็คือเขาไม่ได้เป็นคนเอ่อต่างจังหวัดที่ไม่มีศักยภาพ
ครับผม
อืม
ฝึกเขาพาเขาไปหัดพาเขาไปเรียน
ครับ ครับ มันเป็นโอกาสมากกว่า เขาไม่ ไม่ได้รับโอกาสมากกว่าครับ
อ่าใช่ครับใช่ครับก็ส่วนส่วนหนึ่งก็เป็นแบบนั้นแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามาทำเกิดการจ้างงานที่มันมีคุณภาพในพื้นที่ได้ผมคิดว่านั่นคือเป็นอีกเรื่องนึงที่เรา
ค่ะ
อืม
happy
อื
ครับผม
ครับ
ม
เป็นเป็นอีกเรื่องนึงที่เรา
อืม
happy
คือเขาก็ได้ทำงานที่เขามีความสุขด้วย แล้วก็ไม่ต้องไปไหนไกลบ้านด้วย
ใช่ ใช
ยังสามารถกลับไปดูแลครอบครัวได้อืม
่นั่นนั่นนั่นแหละครับ ใช่ นะใช่เลยพี่ครับ
อืมได้
ก็ด้วยวิธีคิดแบบนี้เนี่ยทำให้แบบว่า ก็อย่างที่บอกว่าอยู่กันแบบครอบครัว แล้วผู้มาเยือนเองอย่างเรา อย่างเงี้ย เราเป็นนักเดินทางผ่านมาเยือน อย่างเงี้ย ได้มาอยู่เนี่ยเราก็รับรู้ได้ว่าเออ
อืม
เนี่ยสบาย ๆ
อืม
ครับ
ก็ลอง ลองดูครับ มีโอกาสมา งั้นเดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่ เดี๋ยวเบรกสุดท้าย
ค่ะ
แล้วก็กับเบิร์ดกับสองวิคที่ ที่อยู่ด้วยกัน
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวมีความพิเศษจากพี่ไอเนาะ จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวกลับมา
ปิ้งปิ้ง
นี่ยังไม่รู้เลยอะกลัวเซอร์ไพรส์แล้วเนี่ย
อ๋อเหรอ กลัวเซอร์ไพรส์นะ
ปิ้งหมูปิ้งหมู
อยากเห็นเซอร์ไพรส์แล้วเนี่ย
อ๋อเหรอ
ให้กิน
อื
<chuckles> เซอร์ไพรส์เปล่า?
<laughs>
มโอเค เดี๋ยวพักสักครู่ครับ
คร
อ่าคัรับ
บ
สนับสนุนโดย Big Blue โอ ทู Ionizer
หัวใจเมื่อไรจะหยุดเสียใจในเรื่องเก่า หนทางไม่ห่างแต่อาจแสนไกล จะไขว่คว้ามา ถามใจสิ่งที่ต้องเสียไป ได้เท่าไหร่ บางสิ่งที่ตามหา จะไขว่คว้า นานเหลือเกิน บางสิ่งที่ตามหา จะไขว่คว้า นานเหลือเกิน
คิดถึงศิลปินเขานะ ไม่น่าเลยอะ
อืม
เขายังอยู่เขายังอยู่เขายังอยู่
ศิลปิน อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
ฟินอ่ะรู้สึกฟินอ่ะ
แสดงว่าทันรุ่นนี้
ชอบทันครับทันครับผม
ทันทันทัน
ผมเป็นแฟนเพลงพี่ไอแล้วก็
เพลงกะ
ต้องต้องบอกว่าผมเป็น
ชื่อเพลงอะไรนะครับพี่ไอ
เอ่อ
ชื่อเพลงอะไรคะ
เพลงอะไรครับ
นานเหลือเกินครับพี่
นี
อื่
ต้อง
<laughs>
ม
ขอบคุณต้อง
ครับครับ
ใช่ขอบคุณ
ขอบคุณเพราะว่าเจอเบิร์ด
ครับ
พี
พี่แก๊ป
่ พี่แก๊ป
ทีโบน
พี่แก๊ป
พี่แก๊ปทีโบนเป็นคนเขียนให้ให้พี่ไอได้ได้มีโอกาสถ่ายทอดมา
ใช่เพลงนี้พี่แก๊ป ใช่ค่ะ ใช่
อืม
นะฮะก็ก็เป็นเพลง
ครับ
ที่
พร้อมไหมล่ะ
ฟังกี่ครั้งก็
ใน ในยุคหนึ่งใน
ก็คิดถึงคนคนร้องเนาะ
ในยุครุ่นผมนะผมว่าตอนนั้น ถ้าใครไม่รู้จักพี่ไอนี่ถือว่าเอานะ
โอ้โห
อืมก็ไม่รู้จักวันนั้นวันนี้ก็ไม่รู้จักเหมือนเดิม
เออ <laughs> รู้จักครับรู้จักครับ
<laughs> ก็อยู่กันเบรกสุดท้ายวันนี้
อืม
อืม
ก็ มีความสุขมาก
ครับ
บรรยากาศดีนะพี่ไอเราถือเป็นผู้มาเยือน
มาก
อ๋อครับ
ที่ที่มีความสุขนะเขาอาจจะคุ้น
ขอบคุณครับ
ใช่
คุ้นชินกับความสุขที่มีอยู่
ครับ
แต่เราในฐานะคนที่มาเยือน
อืม
ครั้งนี้ต้องยอมรับเรามาครั้งที่สองแล้วครับ
อืม
แล้วก็มันรู้สึกดีตั้งแต่ครั้งแรกจนครั้งสอง่มาแล้วก็
ใช
รู้สึกมันเหมือนได้กลับ
คือครั้งแรกเราไม่ได้อยู่เราไม่อยู่บรรยากาศนี้ไง
ใช่ ใช่ใช่
อือหืออือหือ
เราไม่ได้อยู่บรรยากาศตอนพระอาทิตย์ตกแบบนี้ไม่ได้แบบ
ใช่ ใช่
ใช่
นั่งกันอยู่อย่างนี้หรือว่าพักกันอยู่ที่นี่แต่
อืมใช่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 
<laughs>
วันนี้ครั้งนี้ตั้งใจเพื่อจะ
ครับ
ใช่
มาคุยกับผู้ชายคนนี้เลยล่ะค่ะ
ใช่ บรรยากาศมันโล่งโปร่งสบายแล้ว
ครับ
อืม
ก็มองไปมันก็เหมือนบ้านเรานี่ห้องพักเราเอ้ย
<laughs>
อืม
พออยู่ในนู่นนี่
ครับ
อยู่กับบรรยากาศนี้ก็มีความสุขมากพูดถึงแคมปิ้ง ที่นี่ก็หนึ่งเป็นมีมี
ครับ
feeling ในการแคมปิ้งอยู่แต่เบิร์ดก็มีความชื่นชอบในแคมปิ้งอยู่
ใช่ฮะ โดยปกติครอบครัวผม กระเตงลูกไปแคมปิ้งตอนเล็กๆเลยครับ
อ่าฮะ
อืม
น้องยังเดินไม่ได้ก็ก็ไปกันแล้วฮะ
อืม
ใช่ใช่
นี่ดีนะตอบเหมือนหยกนะ
ครับ
เพราะหยกก็บอกครอบครัวชอบไปแคมปิ้ง
อ๋อเหรอครับ
ถ้าตอบไม่ตรงกันเนี่ยก็เราก็ไม่รู้จะว่าไง
ไม่รู้ว่าพาใครไป
โอเคโอเคถือว่าโชคดีเตรียมกัน
แย่เลย
ครับครับ
มาดี <laughs> ความจริงเขาไปเที่ยวกันจริงพี่ไอ้
ไม่ได้เตรียม ครับ
ค่ะ
ก็
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมอืม
บางทีจำได้ครั้งหนึ่งเคยไปแคมปิ้งที่ เอ่อเขาค้อครับพี่
ค่ะ
ครับ
แล้วด้วยความที่เฮ้ย คงจะไม่ได้มีลมกระโชกรุนแรง
อ่า
อืม
ฮะ
ออกไปทานข้าวกลับมาอีกทีเต็นท์ไปแล้ว
ครับ เล่นไปแล้ว
<laughs> ใช่ครับ
ครับ
เต็นท์ไปไหนก็ไม่รู้ลมแรงมากตอนนั้นไปไปไปกางเต็นท์ที่เขาค้อ
นี่คืออารมณ์ของของแคมปิ้งซึ่งมัน
ใช่ใช่ใช่
เออ
มันคาดคาดคะเนเสน่ห์นะ
เป็นเสน่ห์ด้วยครับเป็นเสน่ห์ด้วย
ครับผมอืมถ้าให้แนะนำอะครับ
อืม สำหรับ
สักที่หนึ่งสำหรับ
สักที่หนึ่งเหรอ
เบิร์ดแนะนำแคมปิ้งดีๆบรรยากาศที่แบบในฝันหรือที่เบิร์ดชอบมาแชร์กันหน่อยครับ
ถ้าถ้าเป็นสถานที่นะถ้าเป็นสถานที่ผมก็
ครับ
ชอบที่เขาค้อนะ
ครับผม
ครับ
อืม
อืม
แต่ถ้าถามว่า โดยภาพรวมตอนเนี้ย
ครับ
ถ้าพูดถึงที่กางเต็นท์แหล่งท่องเที่ยวกางเต็นท์แล้วมาแคมปิ้งกันผมคิดว่าอันดับหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นสวนผึ้ง
ครับ อืม
อืม
ราชบุรีเราเนี่ยแหละ
ครับผม
นะครับถ้าแนะนำที่ราชบุรี
ครับ
กางเต็นท์ริมธาร
อืม
บ้านต้นน้ำผมเคยผมผมเคยไปกางมาแล้วกางริมแม่น้ำลำธารเลยเอ่อคุยคุยกันทานข้าวกันเสร็จไปจุ่มขาเอาขาจุ่มน้ำ
คโอ้โฮ อืมอา ครับ
อาบน้ำเล่นกัน
อะฮะ
เป็น activity ที่ happy มากๆพี่
ว้าว ต้องลอง
ใช่ใช่บ้านต้นน้ำครับ
ต้องลองนะ
นี่เห็นเห็น
บ้านต้นน้ำ
เพื่อนๆลองไปศึกษาดู
ภาพเลยอะ
เห็นภาพนะ
เห็นภาพตามเลยอะ
ใช่
แล้วเราก็จะแช่อะไรให้มันเย็น
ครับครับ
ๆ ในน้ำได้นะ
อืมแช่เท้า
ใช่
หมายถึง
ไงแช่
ใช่
เท้า หมายถึงเท้า
เท้าให้เย็นๆ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> อย่างอื่นแช่ในกระติก <laughs> อ้าวเหรออ๋อ <chuckles> สำหรับเป็นคนมีครอบครัวก็ถือว่าเป็นโอกาสในการ
อ๋อไม่ไม่ไม่ทั้งทั้งตัวก็ได้ครับพี่รวมทั้งตัวใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ครับ
หรือว่าเป็น <tsk> เป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการดูแลลูก
อืมเหมือนสอนเขาไปด้วย
สอนการเรียนรู้เบิร์ตก็ได้ประสบการณ์ตรงนี้ใช่ไหมครับ?
ใช่ใช่ครับสอนความสามัคคีนะครับการทำให้ลูกมีน้ำใจ
ครับผม อืม ครับผม
นะครับไปกางเต็นท์อ่ะ
ครับ
ลูกช่วยจับตรงนั้นหน่อยตรงนี้หน่อยบางทีพอเรามีลูกเด็กอะครับมันไม่สำคัญหรอกที่เขาจะต้องอุ้ยตั้งเต็นท์ให้เราแค่เขามาช่วยจับช่วยยกผม
ครับ ครับ อาๆ
อืม
เขา
ว่าแค่นี้ก็โอเคแล้ว
ถือสมอบกมาให้เราก็
ใช่
วิเศษแล้ว
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เพราะเราก็ยังงงว่าเราโตมาสมอบกคืออะไร
อืม
เหมือนกันเด็ก
<laughs> แต่มันสอนทักษะชีวิตนะพี่
ถูกต้อง ๆ
ใช่
อืม
นี่คือสิ่งที่ที่แคมปิงให้เรา
อืม ใช่ใช่ใช่
ให้เราได้ได้ใช้ชีวิตจน ณ วันนี้
อย่าง
อือฮึ
แล้วก็มีโอกาส
น้อยเขารู้จักความอดทนแหละแล้วก็
แล้ว
อืม
รู้จักการแก้ปัญหาด้วย
มีโอกาสก็
ใช่ใช่ใช่
ในการในการแคมปิง
มีโอกาสก็กล่าวเย็นนะพี่ไอนะ
ใช่ใช่
เยี่ยมจริง
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริง
ๆเยี่ยมจริง ๆเยี่ยมจริง
อันนั้น
ๆ
อันนั้นออกแนวค่ายลูกเสือ
อ๋อ อ๋อเหรอ
<laughs> อา จำไม่จำไม่ได้เหรอ
จำจำไม่ได้จำไม่ได้
โอ๊ย
โอ้โฮ
ไอ้เนี่ยน่าจำกว่าเพลงเมื่อกี้อีก
อืม อ๋อ
<laughs>
ตะกี้ยังไม่เลวให้พี่เลยนะเยี่ยมจริง
ไม่ขนาดนั้น
ๆ
ครับครับ
ก็เป็นหนึ่งที่ที่ที่คุยกันแล้วกับพี่ไอว่าสวัสดีครับ
ครับ อือฮึ
น่ามีโอกาสมาคุย
ครับ
ถือว่า
ครับ
เอ่อ อาจจะเจนไม่ห่างกันนักนะพี่ไอ
อืม
อือฮึ
แต่เขาก็มีความมุ่งมั่น
ค่ะ
ครับ
นะฮะโดยความตั้งใจที่มาที่ไปกว่าจะได้
ครับ
Baan DeMonte
ครับบ้านเดมอนเต้
นะเดอมอนเต้ แล้วก็
ใช่
เอ่อ เอ่อ อำแดง
อำแดงคาเฟ่
และณวันนี้ก็ยังคงอยู่ในยุคปัจจุบัน
ครับ ครับ
ยังคงต่อสู้ ยังคงใช้ชีวิตกันอยู่
ครับ
นะครับ แล้วก็เราก็ เราก็ชื่นชอบเป็นการส่วนตัวก็เลยชวนมาคุย
ขอบคุณมากครับพี่
แล้วก็ทางนี้ก็ไม่ ไม่ปฏิเสธเรา มันก็เข้าทางเราเหลือเกิน
<laughs> ยินดีครับ <laughs>
นะ นะนะ
ไม่หรอกครับผมผมคิดว่าตอนตอนนั้นที่พี่มาชวนเนาะก็ด้วยความที่เราคุยกันถูกคอแล้วเราเออนั่นแหละคือจุดนั้นที่ทำให้รู้สึกว่าเออพี่มาเถอะมามาคุยกันอะไรเงี้ยครับ
อา ใช่ๆ ๆ นะ ก็ได้ได้ ได้เพื่อนมนุษย์ร่วมโลกที่รู้จักกัน
คือจริง ๆ
ครับ
มากขึ้น
แล้วแบบมันเหมือนแบบว่า
ครับ
เฮ้ย เรา เราเจอเพื่อนที่คุยกันภาษาเดียวกันนะ
ครับผม
อือหือ
คุยกันรู้เรื่อง
ใช่
คุยภาษาเดียวกันเนาะ
ใช่ๆ
ก็เลยแบบ
ๆ
ครับ
เอออยากมาหากันอีก
ก็เลย มีโอกาสมาครั้งที่ สอง ก็
ไม่
ใช่
ต้อง
ไม่ใช่มีแค่ครั้งนี้ค่ะ คิดว่าเดี๋ยวคงมาอีกเรื่อย ๆนะ
อาหรือว่าท่านผู้ชมมา
จะยินดีมากเลยพี่จะยินดีมากเลยครับ
มาแล้วก็ เบิร์ตอาจจะดู ดู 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 service ใหญ่โตเลย ดู service ทุกคนเลยครับ ดูแล แต่พูดไม่ค่อยพูด
<laughs> ครับ
แต่ว่าถ้าได้พูดแล้วบุ๊ทจะพูด
ครับ
เบิร์ตจะพูดไม่หยุด
ใช่ผมผม
ไม่ขนาดนั้น
ครับครับครับ
ใช่ ๆ ก็ลอง ลองมาใช้ชีวิตกันดูครับ ที่พัก เครื่องดื่ม ถ่ายรูปกาแฟเนาะ
ใช่
ครับ
โน่นนี่นั่น จะไปจะกลับ เอ่อ สวนผึ้งแวะมาได้
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณเหมือนเดิมนะพี่ไอนะ
ค่ะ นี่เลยนี่
เอ่อสำหรับ เอ่อ อุปกรณ์ชงกาแฟ
อ่า
ค่ะ
นะครับ เอ่อ สวัสดีครับ ร่วมกับ Atom Coffee นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จัดเซตพิเศษเป็นชุด box set ตัวนี้
ครับ
นะครับ เป็นกล่องแล้วก็
ชุดเดียวจบ
ชุดเดียวครับ มีอุปกรณ์มีกรณ์
อืม
แล้วก็ถือไปไหนมาไหนท้ายรถได้สบาย
สะดวก สะดวก
นะครับ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งความสะดวก แล้วก็ดู hip ๆ ถ่ายรูปเก๋ๆไป
ใช
อืมใช่ครับ
่ค่ะ
นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
Atom Coffee ร่วมกับสวัสดีครับ เป็นเซต box ตรงนี้
แล้ว
ก็เข้าไปดูในเพจได้นะครับ
ค่ะแล้วก็
อืม
นะครับ
อุปกรณ์แคมปิ้งสัญชาติไทยนะคะ
ใช
Sun and Star ค่ะ
่ ครับผมใช่
อืม
กาแฟอร่อยๆ ลืมไม่ได้เลยเวลา
อ่า
ครับผม
ไปเนี่ยต้องมีเลยนะคะพกติดตัวไว้นะคะโรงกาแฟคั่วละมุน
ครับ ครับ
คั่ว
ค่ะ
ครับก็เข้าไปดูในเพจ
ละมุนครับ
ทั้งหมดเข้าไปดูในเพจได้เลยนะครับ เรา เอ่อ เราก็พยายามเลือกสิ่งดีๆมานำเสนอนะแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวแคมปิ้ง
ใช่ค่ะ
ครับ
เมื่อกี้เราก็เกริ่นๆไปแล้วเนาะ
ฮะ
คิดถึงคนร้อง
อ๋อ
<laughs> ขอบคุณคนแต่ง เพลงนี้คิดถึงคนร้อง
โอเค
ขอบคุณคนแต่ง เราจะส่งท้ายกับบรรยากาศ สวัสดีครับวันนี้เบิร์ด
ชอบ ครับ
แล้วก็เดอะมอนเต้ อำแดง วันนี้เนาะ กับเพลงของพี่ไอนะ
นานเหลือเกินเนาะ
ตรงนี้ใช่ แล้วเจอกันครั้งหน้าครับ จะเป็นแขกท่านใดเนาะ ก็รอติดตามกันนะครับ ครับ เชิญเลยครับพี่ไอ
บางสิ่งที่ตามหา จะไขว่คว้า นานเหลือเกิน บางสิ่งที่ตามหา จะไขว่คว้า นานเหลือเกิน
ได้นะได้
สูญเสียทุกอย่างภายในใจ
ครับ
เหลือไว้เพียงแค่การรอคอยนานเหลือเกิ
นานเหลือเกิน
น นานเหลือเกิน เฝ้าใจไม่อยากให้เธอเสียใจ หากผิดสัญญา น้ำตาไม่หมดไปจากหัวใจ แม้วันเลยผ่าน หัวใจต้องการที่จะก้าวไป แม้ต้องเสียใจ ถามใจสิ้นสุดตรงที่ใด นานเท่าไหร
โอ้
ชอบอ่ะ <laughs> ขอบคุณครับพี่ขอบคุณทุกคนครับ
ยินดีครับ
ขอบคุณคร
ครับ
ยินดีมากเลยครับ
ับ
ครับ